สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Fuukana-TV กันอีกครั้งนึงนะครับ ในวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดคุยกับเรื่องของลักพิมพ์กันสักนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับนักอ่านหลายๆท่านนะครับ เพราะว่าในบรรดาหนังสือของลักพิมพ์เนี่ยก็จะมีบางซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ที่อาจจะไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ดังอะไรมากหรือว่าไม่ได้ขายดีอะไรมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาในการขาดได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของ on demand นะครับ แล้วเรื่องของ digital print ว่าตรงนี้เนี่ยลักพิมพ์เนี่ยเขาเคยบริการอะไรแล้วตอนนี้ในสถานการณ์ของทางเว็บของ mangaqube เนี่ยมันทำให้ตัวบริการ on demand ตรงนี้มันอาจจะหายไป โอเคมากล่าวกันก่อนนะครับว่าทางการพิมพ์เนี่ยจริงๆมันมีอยู่สองแบบใหญ่ๆนะครับก็คือแบบแรกคือการพิมพ์จากแท่นพิมพ์ในแบบใหญ่ๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ทุนที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็การพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องใช้การทำฟิล์มที่เป็นฟิล์มเพื่อเอามาทำเป็นแม่พิมพ์ในการพิมพ์ในกระดาษ แล้วก็เอาตัวของแม่พิมพ์ตรงนั้นน่ะมาใส่หมึกแล้วก็มารีดแม่พิมพ์ตรงนั้นเนี่ยเข้าไปในกระดาษมันก็จะได้เป็นแผ่นของหนังสือการ์ตูนออกมาหนึ่งแผ่นประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อดีของมันคือมันทำให้การผลิตหนังสือในจำนวนมากเนี่ยจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าความคุ้มทุนที่สูงกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนังสือเนี่ยขายดีมากๆแล้วต้องปริ้นในปริมาณที่เป็นพันๆเล่มเนี่ยการปริ้นแบบนี้ยิ่งผลิตเยอะมันก็จะยิ่งมีต้นทุนที่ต่ำผมคิดว่าเขาเรียกว่าเป็นการพิมพ์แบบออฟเซ็ตมั้งอันนี้ถ้าเกิดว่าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็จะมีการผลิตหนังสือแบบใหม่อีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นมาได้ไม่นานมากนะครับก็คือรูปแบบของหนังสือที่พิมพ์แบบเป็นดิจิตอลหรือว่าแบบที่ลักพิมพ์เขาใช้คำว่าเป็น digital print นะครับซึ่ง digitalprint เนี่ยก็คือหนังสือพวกนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้านี้อาจจะมีบางเล่มที่ไม่ใช่เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีหนึ่ง digitalprint เนี่ยเป็นหนังสือที่มีการพิมพ์ถ้าพูดกันง่ายๆคือเหมือนผ่านเครื่องปรินเตอร์แบบธรรมดา digitalprint เนี่ยขั้นต่ำของการพิมพ์หนังสือหนึ่งเล่มขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเล่มเป็นขั้นต่ำนะครับทำให้ข้อดีของการปริ้นหนังสือในรูปแบบ digitalprint เนี่ยก็คือว่ามันจะไม่มีข้อจำกัดของเรื่องว่าขั้นต่ำของการผลิตหนังสือเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่เพื่อที่มันจะทำให้ตัวของการผลิตมันคุ้มทุนนะครับซึ่งนี้มันจะเป็นข้อดีกับพวกหนังสือที่อาจจะไม่ได้มีความยอดนิยมมากหรือว่าต้องการการผลิตที่ไม่ได้สูงมากเพราะว่าตัวของหนังสืออาจจะไม่ได้รับความนิยมมากกว่าเรื่องอื่นๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกหนังสือที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับและเนื่องด้วยการที่ว่าเป็นหนังสือ digitalprint เนี่ยมันไม่มีข้อจำกัดเรื่องของการผลิตมันทำให้การที่เราจะเปิดบริการหรือว่าทางฝั่งลักพิมพ์เนี่ยจะเปิดบริการการพิมพ์แบบ on demand หรือก็คือการพิมพ์ตามสั่งเนี่ยมันทำให้เกิดขึ้นได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวของลักพิมพ์เนี่ยเขามีบริการที่จะทำเป็นผลิตพวกหนังสือที่เป็น on demand อย่างพวกเล่มพวกนี้ทางบนเว็บไซต์ของเขาซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการ สั่งผ่านจากทางของเว็บ mangaqube ได้ ในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีคนที่คาดเดาหรือว่าคิดว่าตัวของ on-demand เนี่ยมันจะหายไป เพราะว่าพวกบริการพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีขึ้นมาแล้วมันจะไม่ค่อยหายไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ น่าใจหายอยู่ประมาณนึง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือหลังจากที่ทางเว็บของ mangaqube เนี่ยเขาได้มีการปรับปรุงนะครับ แล้วก็พวกเรื่อง e-book หรือว่าการซื้อ e-book อะไรเงี้ย คือมันหายไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเรื่องที่มันผมคิดว่า Impact มากกว่าตัวของ e-book อีกเนี่ยก็คือเรื่องของ การสั่งหนังสือ digitalprint เนี่ยแหละ ก่อนที่จะไปดูของเรื่องปัญหาครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องของ digitalprint นะครับ อันนี้ต้องแยกกันก่อนนะครับว่าระหว่างคำว่า digitalprint กับ on-demand เนี่ยมันเป็นคนละความหมายกัน digitalprint เนี่ยมันหมายถึงว่าหนังสือเนี่ยมันถูกผลิตมาในรูปแบบที่เป็นการพิมพ์แบบดิจิตอลส่วน on-demand เนี่ยมันคือบริการของรักพิมพ์ที่เขาผลิตหนังสือในรูปแบบที่เป็นดิจิตอลให้กับเราได้โดยที่เป็นการผลิตแบบตามสั่ง สิ่งที่ทั้งสองอันเนี่ยมีร่วมกันก็คือว่าหนังสือที่ทำเป็น on-demand ได้ในตอนนี้เนี่ยหรือว่าในตอนนั้นเนี่ยจะเป็นหนังสือที่เกิดจากการผลิตแบบเป็นรูปแบบการพิมพ์แบบดิจิตอลตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้เข้าใจกันสักนิดหนึ่งเผื่อที่จะมีคนสับสนกันนะครับว่า digitalprint กับ on-demand เนี่ยมันคือสิ่งเดียวกันหรือเปล่า จริงๆแล้วมันคือมันมีจุดร่วมเดียวกันแต่ว่าความหมายมันต่างกันนะครับ เพราะว่าการพิมพ์แบบ digitalprint เนี่ยไม่จำเป็นว่าหนังสือที่เป็น digitalprint เนี่ยจะต้องเป็นหนังสือที่อยู่ใน การบริการแบบ on-demand เสมอไป เพราะว่าผมเคยไปคุยกับทางของร้านหนังสือต่างๆนะครับที่ผมไปซื้อพวกหนังสือมาเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นพวกพิมพ์แบบดิจิตอลเนี่ยเขาก็จะมีการบอกแล้วก็จะเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือที่เป็น digitalprint เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องขายเป็นราคาปกนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ ลดราคาหนังสือให้ได้เพราะว่าต้นทุนของ digitalprint เนี่ยจริงๆแล้วต้นทุนมันสูงกว่าทำให้การขายตามหน้าร้านเนี่ยเขาก็อย่างมากก็จะขายเป็นราคาปกไม่มีการลดหรือว่าบางทีก็อาจจะเพิ่มจากราคาปกติมาประมาณสิบหรือสิบห้าบาทนะครับจากที่ผมเคยเจอมาบางร้านโดยตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ได้บอกนะครับว่า digitalprint เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า digitalprint จะเป็น on-demand เสมอไปเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือบางซีรีส์หรือว่าหนังสือที่เขาคำนวณมาแล้วว่าผู้อ่านหรือว่าผู้ที่ติดตามเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากซะจนต้องไปพิมพ์ในแบบที่เป็นใช้แท่นพิมพ์แบบธรรมดาเนี่ยเขาก็จะใช้การพิมพ์เป็นแบบดิจิตอลซึ่งบางทีเนี่ยการพิมพ์แบบดิจิตอลอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันเป๊ะมากขนาดนี้หรือเปล่าแต่ว่าในช่วงหลังๆหรือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการที่ระบุไม่ได้ชัดเจนมากว่าหนังสือเล่มไหนเป็นการผลิตแบบ digitalprint หรือเป็น on-demand ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการแยกแยะได้อยู่บางอย่างนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูกันเอาที่มันชัดที่สุดตรงนี้นะครับก็คือ เล่มของ Dead Alive ที่เป็น นิยายนะครับที่เป็น light novel ทางของ luckpim เนี่ยจริงๆเขามี Date A Live ที่เป็นพิมพ์ในรูปแบบเป็นพิมพ์กับแม่พิมพ์ธรรมดาผมคิดว่านะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกต้องมากแค่ไหนนะครับการพิมพ์ในรูปแบบที่เป็นธรรมดาหรือว่าอาจจะเป็นเป็น digitalprint ที่เขาผลิตออกมาในรูปแบบปกติเนี่ยเขาจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือการระบุราคาของเรื่องนี้เนี่ยเขาจะมีการทำเป็นขีดหรือไม่ได้ทำเป็นขีดไว้ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือแบบการพิมพ์ในรูปแบบปกติที่เขาพิมพ์มาโดยที่ไม่ใช่ on demand เนี่ยจะเป็นหนังสือที่มีราคาแบบไม่มีเส้นตัดซ้อนกันขึ้นมานะครับก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแบบนี้ส่วนเล่มที่สองอันนี้เนี่ยผมซื้อมาช่วงที่เขาเปิดเป็น on demand ในบางเล่มนะครับเพื่อที่จะมาทดแทนพวกหนังสือที่มันขาดออกไปจากสต็อกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเล่มที่เกิดจากการทำเป็น digitalprint ตัวราคาเนี่ยก็จะมีเป็นเส้นหนาๆอย่างนี้ตัดถือว่าเป็นการคาดเดาสำหรับผมแล้วกันนะฮะว่าการพิมพ์ที่มันแตกต่างกันเนี่ยหรือว่าการพิมพ์ในรูปแบบ on demand เนี่ยบางทีมันอาจจะมีมีลักษณะที่ต่างกันประมาณนี้ซึ่งสำหรับถ้าเป็นของฝั่งมังงะเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าที่ให้มาดูกันตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะไม่ได้มีเป็นเส้นที่เป็น stroke ขึ้นมาตรงขอบๆของราคาเลยยกเว้นเรื่องของเพชฌฆาตรัตติกาลในเล่มสุดท้ายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือเล่มเดียวที่อันนี้เนี่ยเป็นหนังสืออ่า digitalprint นะครับที่เคยสามารถที่จะสั่งได้กับทางของ mangaqube ในรูปแบบของ On Demand เนาะแล้วก็จะมีเป็นเป็นเส้นหนาๆเนี่ยอยู่รอบๆของตัวราคานะครับเพื่อบ่งบอกว่าอาจจะเป็นการผ่านการสั่งจากทางเป็น on demand หรืออาจจะเป็นว่าเป็น digitalprint หรือว่าทั้งคู่อ่ะคราวนี้หลายๆคนอาจจะถามแล้วว่าแล้วมันมีปัญหายังไงล่ะเพราะว่าหนังสือที่เป็น digitalprint เนี่ยจริงๆแล้วมันก็น่าจะมีขายตามร้านทั่วไปใช่ไหมเพราะว่าร้านเขาก็น่าจะสั่งมาอยู่แล้วหรือว่าบางทีเนี่ยร้านเนี่ยเขาจะเอาไปขายอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรออันนี้เนี่ยผมต้องตอบว่าจริงบ้างแล้วก็ไม่จริงบ้างนะครับถ้าดูจากในเว็บตอนนี้นะครับจากที่ผมได้ลองไปเช็คมาเนี่ยบางตัวได้หายไปจากหน้าเว็บแล้วนะครับก็คือมันไม่มีวิธีที่จะสามารถที่จะสั่งได้จากทาง mangaqube แล้วแต่ว่าบางเล่มเนี่ยหรือว่าบางซีรีส์เนี่ยอาจจะยังมี digitalprint หรือว่าเป็น on-demand ให้สั่งอยู่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาใช้อะไรในการเป็นเหตุผลว่าบางเรื่องถึงยังมีสต็อกอยู่หรือว่ายังสั่งได้หรือว่าบางเรื่องเนี่ยไม่สามารถที่จะสั่งได้แล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเขาหมดสัญญาในการที่จะทำพวกหนังสือพวกนี้เป็นรูปแบบของ on demand ในแบบที่สั่งตอนไหนก็ได้หรือว่าเขาพยายามที่จะปรับปรุงเว็บให้มันเป็นแบบใหม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้การขายพวก on demand อะไรเงี้ยมันต้องหายไปหรือว่าหยุดไว้ชั่วคราวนะครับอันนี้เราก็ได้แต่คาดเดาว่าทางรักพิมพ์เนี่ยเขาจะ มีมาตรการอะไรต่อไปออกมาสำหรับเรื่องของ on demand หรือเปล่า ระหว่างที่พวกเรารอกันอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาแล้วว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อพวกหนังสือที่เป็น on demand อย่างเงี้ย ปกติเวลาที่หนังสือเนี่ยก่อนที่จะออกมาในช่วงหลังๆเนี่ย luckpim เขาจะมีเป็นพวกตารางออกมาก่อนนะครับว่าหนังสือเนี่ยจะออกเมื่อไหร่แล้วเล่มไหนเนี่ยจะเป็นในรูปแบบที่เป็น digitalprint ซึ่งเขาจะระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยหนังสือของ luckpim ถ้าเกิดว่าเป็น digitalprint เนี่ย ทางร้านหรือว่าร้านที่เอาหนังสือมาขายเนี่ยเขาจะไม่ได้สั่งให้กับลูกค้าที่เดินเข้ามาซื้อในรูปแบบขาจรนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าอยากที่จะได้เป็นหนังสือที่เป็น digitalprint พวกนี้เนี่ย จะต้องสั่งกับทางของร้านเป็นแบบ พรีออเดอร์ไปก่อน เพื่อที่จะได้รับหนังสือทันทีโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสั่งกับทางหน้าเว็บของ mangaqube ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแค่บางร้านนะครับที่เขาสั่งพวกหนังสือที่เป็น on demand หรือว่าเป็นหนังสือ digitalprint มาเกินกว่าตัวที่ทางลูกค้าเขาเนี่ยได้ pre-order ไว้ เพื่อที่เอามาขายเอง ตรงนี้เนี่ยเลยทำให้พวกหนังสือที่เป็น digitalprint ในหลายๆเล่มเนี่ย ราคาที่มันขายกันตามหน้าเว็บหรือว่าตามเว็บแอปช้อปปิ้งเนี่ยมันจะมีราคาที่สูงกว่าปกติ เพราะว่า เขาเนี่ยเลือกที่จะบวกพวกค่าต้นทุนหรือว่าการสั่งของมารอคนที่จะมาซื้อที่หลัง ถ้าเกิดว่าพูดถึงตอนก่อนหน้านี้คือเราถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเกินราคาปกเราก็ไปซื้อผ่านทางของ mangaqube เพื่อสั่งเป็น on-demand ได้ แต่ว่าในปัจจุบันมันหาไม่ได้แล้วไงใช่ไหมในอย่างบางเรื่องเนี่ยมันก็ไม่มีให้ on-demand แล้วนะครับ ก็เลยต้องทำใจที่จะไปซื้อกับบางร้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกตรงว่าก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมก็ตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันว่าผมจะพูดดีไหม เพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ามันหาได้ง่ายๆแล้วนะครับ เพราะว่า พอมันหายไปจากทางเว็บแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ทราบแหล่งจริงๆว่า หนังสือบางเล่มเนี่ยมันมีขายที่ไหนเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะมาหาซื้อพวกเล่มที่เป็น digitalprint หรือแบบ pre-order แบบนี้ได้แล้ว อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมผมถึงมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ซื้อเรื่องที่ผมอยากได้หรือว่าผมอยากเก็บมาไว้ก่อนแล้วที่เป็นพวก digitalprint หรือว่าเคยเป็น on demand มาก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็พอใจแล้วที่ผมที่จะมาพูดคุยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนเป็นการเล่าให้ได้ฟังกันด้วยแล้วกัน พวกหนังสือ on demand แล้วเนี่ยคือเราได้รู้ความจริงกันแล้วล่ะว่ามันไม่ได้อยู่ยืนยงตลอดไปแน่นอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทางของ mangaqube เนี่ยเขา จะปรับปรุงหรือว่าเขาจะเอาตัวที่เป็น on demand บริการแบบนี้กลับมา ให้เราได้สั่งกันอีกหรือเปล่านะครับทำให้การที่จะสั่งพวกหนังสือที่เป็น digitalprint ในตอนนี้เนี่ยคือมันเหลือทางเดียวแล้วก็คือว่ามันเหลือรอให้ทางรักพิมพ์เนี่ยเขาประกาศที่จะสั่งในรูปแบบที่เป็น wholesale นะครับซึ่งก็จะเป็นการสั่งหนังสืออีกรูปแบบหนึ่งอีกแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการปริ้นในรูปแบบเป็นเครื่องพิมพ์ใหญ่นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเหมือนแบบว่าเขาเข้าคิวในการผลิตในรูปแบบจำนวนปริมาณมากอยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกับการที่มันเป็น digitalprint แบบ on-demand แบบนี้แล้วเพราะว่าแบบนี้เนี่ยเราจะสั่งตอนไหนก็ได้มันเคยที่จะทำให้เราเนี่ย มีความสะดวกสบายค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเลยนะครับจนกระทั่งเว็บมันหายไปก็เลยทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้น ถ้าเกิดว่าใครที่ ยังไม่ได้ไปซื้อพวกเล่มพวกนี้ผมก็แนะนำว่าลองให้ไปหาดูตามร้านเอาแล้วกันนะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองไปศึกษากันดูนะว่า ร้านไหนเนี่ยมีหนังสือพวกนี้ให้ซื้อหรือว่าเหลืออยู่บ้างนะครับ เพราะว่าร้านต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้สต็อกของได้เท่ากัน หรือว่าถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกก็ลองไปหาใน Shopee กันดูแล้วกัน ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับในคลิปนี้กับการพูดคุยถึงเรื่องของบริการ on-demand ที่อาจจะสับสูญในเร็ววันนะครับ เพราะว่าเขาปรับปรุงเว็บอะไรประมาณนี้นะครับจากทางของรักพิมพ์ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับเพราะว่าผมนานๆทีก็จะมาพูดถึงเรื่องของประเด็นพวกนี้แหละนะครับเพราะว่าผมมองว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนที่ตามหนังสือหรือว่าพยายามที่จะเก็บหนังสือให้ครบ มันด้วยความที่ว่าในยุคใหม่แล้วเนาะพวกเรื่องข้อมูลอะไรพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องหาเองหรือแบบบางทีมันอาจจะมีข้อมูลอยู่ไม่เยอะมาก ก็อาจจะต้องไปหาตามเน็ตหรือว่าเกิดจากการพูดคุยอะไรกันประมาณนี้ผมก็ เอามาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับ Fuukana-TV นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ